รู้ไหมใครๆก็ว่าฉันน่ะตัวท็อปไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาแต่ด้วยความสามารถและกลไกสมองฉันเคยได้ยินคนนินทานะว่าชีวิตฉันน่ะน่าอิจฉา 100% ฉันลดให้เหลือแค่ 99.99 ละกันเพราะถ้าเธอรู้เรื่องที่บ้านฉัน เธอจะไม่พูดแบบนั้นอีกต่อไป
แอ๋วทำไมไม่นั่งสองแถวกลับบ้าน
โอ้ยเชื่อมอ่ะ
ฉันบอกเธอกี่ทีแล้วให้นั่งสองแถวกลับบ้าน เดี๋ยวนี้น้ำมันมันแพง นั่งสองแถวตากลมดูสิ คลาสสิกจะตาย
อันเร่นี่มัน2022แล้วนะแม่หนูอยากอัปเดตชีวิตบ้างแล้วก็เลิกเรียกหนูว่าแอลได้แล้วหนูเปลี่ยนชื่อเป็นแอลลี่แล้ว แอลลี่ที่จะมีชีวิตใหม่แบบสับคน active อย่างหนูเนี่ยทนอยู่กับความคลาสสิกไม่ได้หรอกแม่
ถ้าทนไม่ได้ก็ออกจากบ้านหลังนี้ ไป
ได้หนูออกเดี๋ยวนี้เลย
ยายแอ๋ว
แอลลี่ พร้อมออกแล้วแต่จะไปหาห้องที่พร้อมอยู่จากไหนวะเนี่ย อีแอลเอ้ยไม่น่าปากดีเลย ปากก็แค่
แล้วฉันจะคอยดูชีวิต active ของแกเหอะ
โอ้ ย คอนโดสุดปังย่านรามคำแหง เหมือนในซีรีส์เกาหลีเลยอะ
ฮัลโหลครับกำลังไปแล้วครับ ครับ
อยู่นานกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ไม่รู้จะรีบไปไหนอะ MRT สายสีส้มอยู่ติดคอนโดแค่นี้เอง ยายแอล active ชีวิตใหม่แล้วเว้ยว้าว ทำอาหารฝากตัวกับเพื่อนบ้าน ทำต๊อกไปฝากเพื่อนบ้านในอีกซีรีส์เรื่องไหนก็ทำไก่ทอดดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ พอดีเพิ่งย้ายมาใหม่เลยทำไก่ทอดมาฝากเพื่อนบ้านค่ะ นี่มันพรหมลิขิตชัดๆ ไม่ว่าจะมาจากไหน หัวหมากหรือรามคำแหง สุดท้ายเราก็มาบรรจบกันตรงนี้ ข้างห้องกัน โรแมนติกสุดๆเลยอ่ะ ปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ละ แล้วเราเจอกัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
ช่วยด้วยค่ะ ฉันเปิดขวดน้ำไม่ได้ละค่ะ เปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
แค่นี้เองเหรอครับ
มือมันอ่อนเลย ไหนๆมาแล้วก็ อยู่ทานรามยอนต่อด้วยกันเลยไหมคะ มีตั้ง3แพ็คกินคนเดียวอ้วนตายเลยค่ะ
มาครับ เดี๋ยวผมช่วย นี่
อ๋อ หนักมากเลยค่ะเนี่ยปล่อยทีแบบปุ๊บปุ๊บเลย ชนค่ะ คุณรู้ไหม ตั้งแต่ฉันอยู่ที่นี่มานะ ฉันมีความสุขมากเลยอะ ตอนอยู่ที่บ้านอะแม่ฉันนะจูจี้จุกจิกขี้บ่นมากเวลาฉันนั่งรถนะก็ต้องนั่งสองแถวแล้วลมมันก็ตีหน้าฉันเยอะมากถ้าแม่ฉันนะมีความ active แบบฉันสักนิดหนึ่งเนี่ย ป่านเนี้ย ฉันคงไปยืนเต้นข้างๆลิซ่าแล้ว <laughs> นี่เขาเต้นอย่างนี้เลยนะฮูจุฮู ฮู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 
โอ้คุณ
ฮูฮูเฮ้ยคุณต้องมาเต้นกับฉันเฮ้ย <laughs>
อย่างนี้
แล้วก็ หมุน หมุน
อย่างนี้
ใช่
เอา คุณ
มิวมิว
คุณ
นี่มันพรหมลิขิตชัดๆโรแมนติกสุดๆเลยอะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
คุณครับ คุณครับ ดื่มชาร้อนๆแก้ให้หน่อยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ มุมนี้เห็นวิวราชมังชัดดีนะคะ เวลามีคอนเสิร์ตคงเห็นชัดแบบ 4K เลย
งั้น ผมอยากจับมือคุณแบบนี้ แล้วก็มองวิวราชมัง ทำอย่างนี้ทุกวันเลยได้ไหมครับ ต่อให้เราสองคนจองตั๋วคอนเสิร์ตไม่ทันสักครั้ง เราก็จะมีกันและกันอยู่แบบนี้
แอ๋ว ทำไมแก
หนูไม่กลับบ้านนะแม่ อยู่ที่เนี่ยหนูมีความสุขดีอยู่แล้ว คอนโดก็กว้าง เดินทางก็สะดวก แถมมีสเปซเป็นของตัวเอง หนูได้อัปเดตชีวิตแบบเต็มที่อะแม่ แถมยังได้เจอคนดีๆ ที่พร้อม active ไปกับหนู แม่ไม่อยากให้หนูมีความสุขเหรอ
อะไร ฉันก็แค่จะถามว่าแกมีที่อยู่ใหม่ดีๆทำไมไม่บอกกันบ้าง นี่ มีเหลือห้องว่างสักห้องมา
มีครับ Supalai Veranda รามคำแหง พร้อมอยู่แล้ววันนี้ ลากกระเป๋าเข้ามาได้เลย
อุ้ย งั้นพาฉันไปจองเลยพร้อมมาก
เชิญครับ
และแล้วชีวิตฉันก็ perfect 100%เพราะนอกจากแม่จะเข้าใจฉันแล้ว ก็มีหนุ่มข้างห้องคนนี้แหละ มาเติมเต็มอีก 0.01% ที่เหลือ ต้องขอบคุณคอนโด Supalai Veranda รามคำแหงที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ทันเวลาทำให้ฉันได้มาเจอกับเขาพอดี